สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเมนูของว่างมาฝาก เป็นไข่ม้วนกะหล่ำปลี อร่อยทานง่ายมากโปรตีน มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้เราเลือกกะหล่ำปลีหัวที่มีน้ำหนักเนื้อแน่นหน่อยนะคะ เพื่อง่ายต่อการขูดฝอย แล้วเราก็ใช้ไม่มากค่ะ ประมาณ แปดสิบ กรัม เราผ่าเอาแค่ครึ่งหัวก็พอ ได้แล้วนะคะ เอากะหล่ำปลีมาล้างค่ะ โดยการใส่น้ำส้มสายชูประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ลงในน้ำที่เราจะล้าง แล้วก็เอากะหล่ำปลีแช่ไว้ค่ะ ประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้น้ำส้มสายชูแทรกซึมเข้าไปล้างเอายาฆ่าแมลงที่ตกค้างอยู่ออกให้หมด เอามาล้างน้ำเปล่าอีกรอบ ได้แล้วเราก็สะบัดน้ำที่ค้างอยู่ออกให้แห้งค่ะ เสร็จแล้วก็มาขูดฝอยกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้ที่ขูดหน้าตาแบบนี้ เพราะว่าจะขูดได้บางได้ฝอย หรือถ้าเราไม่มีใช้แบบไหนก็ได้ หลักๆก็คือทำให้บางให้ฝอย จะได้สุกได้ง่ายๆค่ะ กะหล่ำปลีนี่เราเพิ่มรสได้ตามชอบ วันนี้ก็จะใช้กะหล่ำปลีที่ แปดสิบ กรัม หรือถ้าตวงเอาก็จะประมาณ หนึ่งถ้วยตวงพูนๆค่ะ เอามาใส่ชามผสม แล้วเราก็ใส่พริกไทยป่นประมาณ หนึ่งหยิบมือ อันนี้ใช้ขวดปั่นเอาก็จะปั่นประมาณ สี่ห้า รอบ ชอบรสเผ็ดหน่อยก็ใส่มากหน่อยค่ะตามชอบ จะเป็นพริกไทยขาวหรือว่าพริกไทยดำก็ได้นะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพด หรือจะเป็นแป้งมันก็ได้ค่ะ ได้หมดนะคะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นค่ะ เกลือป่น ครึ่งหนึ่งของช้อนขนาดเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เราจะปรุงให้พอมีรส เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีซอสอีก แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองใหญ่ๆ ถ้าหากว่าเป็นฟองเล็กก็ใช้สองฟอง แล้วก็คนทุกอย่างให้ผสมกัน ตอนนี้อาจจะดูว่าแห้งเกินไป เราควรจะต้องเติมไข่หรือของเหลวอีกไหม ไม่ต้องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีน้ำในกะหล่ำปลีออกมา จากเกลือที่เข้าไปรัดผัก ตรงนี้ถึงบอกว่าเวลาล้างกะหล่ำปลีแล้วให้สะบัดน้ำออกให้แห้ง เพราะไม่งั้นจะมีน้ำออกมาเยอะ ทำให้ส่วนผสมเหลวไป แต่ถ้าเป็นเนื้อไข่มากไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่เหลี่ยมที่ใช้สำหรับทำไข่ม้วน เราใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย เราใช้ไฟค่อนอ่อนนะคะ เอาไส้กรอกลงไปทอด จริงๆไส้กรอกก็สุกมาแล้วนะคะ ทานได้เลย แต่เพื่อให้เกิดความหอมแล้วก็ให้ร้อนหน่อยเราก็เอามาทอดอีกนิดนึง อันนี้เป็นไส้กรอกหนังกรอบ ทอดนานก็จะระเบิดแบบนี้ค่ะ ก็เราก็ทอดให้พอร้อนๆก็พอ อันนี้ได้แล้วเราเอาขึ้นก่อนนะคะ ส่วนผสมไข่กับผัก ตอนนี้ก็มีน้ำจากผักออกมา ก็จะเหลวแบบนี้ เหลวขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ส่วนผักก็จะนุ่มลง เราก็จะแบ่งส่วนผสมเนี่ยออกเป็นสามส่วน สองส่วนแรกก็จะเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าอันนี้เราจะลงกระทะก่อน ก็เหลือไว้อีกหนึ่งส่วน กระทะก็จะมีน้ำมันที่เหลือจากการทอดไส้กรอกอยู่ก็จะไม่ใส่แล้วนะคะ เอาส่วนผสมแรกเทใส่กระทะ เรากะให้พอดี อย่าให้ผักเยอะหรือไข่เยอะเกินไป แล้วก็เกลี่ยให้เต็มกระทะเลยค่ะ เราใช้ไฟค่อนอ่อนนะคะ จะได้สุกได้ทั่วถึง ถ้าไฟแรงไปจะไหม้แต่ข้างล่างค่ะ ข้างบนไม่สุก เอาชีสหนึ่งแผ่น ชอบมากก็สองแผ่นค่ะ วางลงไปก่อน ให้เกือบเกือบกึ่งกลางของกระทะ แล้วก็เอาไส้กรอกค่ะ วางลงบนชีส กระทะใบนี้ใส่ไส้กรอกได้หนึ่งชิ้นครึ่ง ถ้าเราจะใส่สองชิ้น ความยาวจะไม่เสมอกับกับความกว้างของกระทะนะคะ เวลาม้วนจะทำให้ม้วนไม่แน่น รอสักครู่หนึ่งแล้วก็ลองแซะข้างล่างดู ถ้าเกรียมเหลืองแล้วเราก็จับม้วนได้เลยค่ะ เราต้องใช้ไม้พายกับตะหลิวสองอันช่วยกันนะคะ จะได้ม้วนได้ง่าย เริ่มม้วนจากขอบก่อนค่ะ ม้วนขอบให้ติดแน่นกันก่อน พอเราม้วนให้กลมได้แล้ว ทีนี้เราก็จัดม้วนให้แน่นค่ะ แล้วก็ม้วนต่อให้สุดกระทะเลยนะคะ ทีนี้ก็จะง่ายละค่ะ จะยากแต่ตอนแรกค่ะ แล้วเราก็ดึงม้วนไข่ให้มาอยู่ขอบกระทะ แล้วก็เอาส่วนผสมที่เหลือค่ะ เทลงไป ถ้ากระทะแห้งให้เอาน้ำมันทานะคะ แต่พอดีอันนี้ยังพอใช้ได้อยู่ ก็เลยไม่ได้ทาน้ำมัน เทแล้วเราก็เอียงกระทะค่ะ เอาน้ำไข่ค่ะ ให้ไหลมาทางใต้ปลายม้วนไข่ ไข่จะได้ผสานให้เป็นชิ้นเดียวกัน แล้วเราก็เกลี่ยผักให้ทั่วๆกระทะเลยนะคะ เราก็จะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อให้สุก สังเกตค่ะ ถ้าเริ่มเซตตัวแล้วก็แซะข้างใต้ดูค่ะ อันนี้เหลืองแล้วนะคะ เหลืองแบบที่เราชอบแล้วค่ะ เราก็จับม้วนต่อได้เลย ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ม้วนไปจัดไปให้แน่น อันนี้จะมีผลตอนที่เราเอามาหั่นค่ะ เราก็จะได้ชิ้นที่สวยงาม ส่วนตรงไหนที่ยังไม่เกรียมไม่เหลือง เราก็จับพลิกให้สุกทั่วๆ อันนี้ได้แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นมาใส่จานที่จะเสิร์ฟนะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอคำ อันนี้ก็จะหั่นเป็นหกชิ้น ตอนหั่นให้ใช้คีมจับช่วยค่ะ จะได้หั่นได้ง่ายๆ อันนี้นี่ค่ะ ถ้าเราทำม้วนไข่แน่นไม่หลวม จะหั่นเป็นชิ้นได้ง่ายๆ สวยงามเลยค่ะ ทีนี้ก็จัดแต่งอย่าให้กระจายออกจากกัน แล้วก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศ เราราดเยอะหน่อยได้ค่ะ เพราะว่าม้วนไข่ชิ้นใหญ่ อีกอย่างหนึ่งในไข่เราไม่ได้ปรุงรสจัดไว้ ตามด้วยซอสมายองเนสค่ะ อันนี้ก็ตามชอบเลย ชอบมากใส่มากค่ะ สุดท้ายเราก็โรยด้วยผงสาหร่าย ผงสาหร่ายอันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงให้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วทานได้เลยค่ะ ทานตอนอุ่นๆร้อนๆจะอร่อยมาก มีทั้งรสเปรี้ยว เค็ม หวาน มัน เนื้อไข่ม้วนจะนุ่มๆ ตัวของผักกะหล่ำปลีจะนุ่มไม่แข็งแล้วนะคะ ทานแล้วอร่อย สดชื่นดีค่ะ เป็นอาหารว่างหรือเป็นมื้อหลักได้ หนึ่งก้อนนี่อิ่มพอดีค่ะ ได้โปรตีนเยอะ ลองทำทานค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าฝากติดตามชมวิธีทำผงสาหร่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ